สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม <coughs> วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่านะครับผม ไม้ป่าของพม่าอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างหายากนะครับผม ในตระกูลสายหายากแล้วก็ดอกหอมมากนะครับผม คือตระกูลสายตัวนี้เป็นตระกูลสายที่พบไม่ค่อยเยอะครับผม นานๆจะเจอที อย่างวันนี้ผมก็ได้มาแค่ 3 กิโลนะครับผม สำหรับเอื้องสายสีตาลนะครับผม เอื้องสายสีตาล สายเขาจะยาวได้ไม่ค่อยมากครับผม อย่างมากยาวสุดๆได้ก็แค่ประมาณเป็นเมตรนะครับผม อันเนี้ยเอื้องสายสีตาลถือว่าได้ต้นมาค่อนข้างสมบูรณ์และสวยนะฮะ ลำอวบมากดูเลยค่ะ คือค่อนข้างสวยเลยนะครับผม แบบเนี้ยเราได้มาสำหรับใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ป่าที่ค่อนข้างหายากนะครับผม และใกล้สูญพันธุ์ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ผิดหวังสำหรับใครที่เอาชอบตระกูลสายความอลังการนะครับผม เอาไปเพาะบ่มเอา เราถือว่าได้ไม้มาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผม ดูลำแค่นี้เขาน้องเขามีตะเกียงอะครับผม แสดงว่าเนี่ยคือแก่สุดของเขาแล้ว เขายาวไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะฮะสำหรับเอื้องสายสีตาลนะ สายสีตาลวันนี้ผมจะจำหน่ายถูกๆนะครับผม ครึ่งกิโล 500 บาท มีค่าส่ง 70 1 กิโล 1,000 บาทส่งฟรีนะครับผม เอื้องสายสีตาลมีแค่นี้นะครับผม วันนี้มีแค่ 3 กิโล ท่านใดสนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 ใครจะรับครึ่งกิโลก็ได้ 500 บาท ค่าส่ง 70 นะครับผม 1 กิโลนะครับผม 1 กิโล 1 กิโล 1,000 บาทส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางนะครับผม สนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 สำหรับเอื้องสายสีตาลครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับ สวัสดีครับ